สวัสดีค่ะ ทุกคนมาค่ะ ตำบักหุ่งใส่ข้าวปุ้น ใส่ฮอทดอกคือเก่าล่ะค่ะ กินไปวนไปแนวตำๆอยู่นี่ล่ะค่ะแล้วก็ได้ผักสลัดแกล้มเนาะจ้ะ นี่ค่ะ อันนี้เป็นรอบเที่ยงเด้อค่ะเด้อของอันอาหารเที่ยงมาค่ะสุผู้สุคนกินนำกันแซ่บๆนำกัน มันขึ้นไปงานวันเกิด อันลูกกันหมู่ ก็เลยเป็นสี วงวงเวงเวงแหน่แต่ว่าบ่ได้ดื่มดอกค่ะ แต่ว่าอันอยู่ดึกไปจักหน่อยแหมมาค่ะสุผู้สุคนกินนำกัน สวัสดีจ้าทุกคนมาค่ะ กินตำข้าวปุ้นตำบักหุ่งใส่ข้าวปุ้น แซ่บ แซ่บคือเก่าล่ะค่ะ มื้อนี้ใส่พริกสี่หน่วยเป็นสี แสบๆปากเลย ก๋วยเตี๋ยวก็มีเด้อค่ะแต่บ่อยาก ลูกชายนางอยากกินนางบอกมื้อเช้าอยากกินถามนางเฮ็ดหยังกินอยากกินหยัง ก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็กพะนะ บ่ได้ดื่มนำเขาเจ้าดอกค่ะ มันก็มีเครื่องดื่มอยู่ แต่ว่าบ่ได้ดื่ม มันวันเกิดเด็กน้อยเนาะ ผู้เฒ่าอะ โดนๆ เจอกันก็เลยไปนั่งคุยนั่งเล่น <laughs> กินช้าๆ เด้อค่ะ กินเร็วบ่ได้ ทำได้ครั้งเดียว แซ่บ กินแล้วว่าสินอนเว็นเนี่ยเนาะ ว่าสินอนบ่จักเบิ่งก่อน นอนฟังเล่าไปหลอนไปแหม เขาก็รายการผี ช่วงนี้ติดรายการผี ไปกินมาเผ็ดตัวละ มื้อนี้แดดออกเลยจ้ะ เยอรมันบ่หนาวมื้อนี้ ฮ้อน <coughs> เป็นตาหน่ายคัก อากาศดีเลยซักผ้า แซ่บทุกคน ไปกินมาเผ็ด อย่าหานมมากินเด้อ ไข่สี่หน่วยหนึ่ง โอเคค่ะ คลิปนี้ส่ำนี้เนาะค่ะเนาะ เผ็ด จะไปหานมกิน ขอบคุณสู่ผู้สู่คนเด้อค่ะเด้อ ที่แวะมารับชม สวัสดีค่ะ โอ้ย เผ็ด